สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับ มาครับต้อนรับสิ้นเดือนเนาะ คลิปนี้ผมมีทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ได้มาแบบนี้เลย แห้งๆเลยนะครับ กรุเก่ากรุเก่านะครับ ทรงเจดีย์ เนื้อแห้งๆนะแต่มีน้ำหนักนะครับไม่เบานะ คราบกู่แห้งๆเลยนะครับ ใครชอบ จัดไปนะครับตรงนี้นะ ชมด้านข้างครับ พระเหมือนเก่าเก็บนะ แห้งนะครับ มีหลุดล่อนบ้างนะ ด้านหลังครับผม สวยงามตามรูปเลยครับ ผมเปิด 15,000 นะฮะ ใครชอบทักมาต่อนะ ทักมามีราคาในใจ ต่อรองได้หมด นะครับขอให้มีราคาในใจเนาะ ดูแล้วชอบมีราคาในใจนะครับสวนได้หมดนะครับ สวนได้ทุกราคานะครับ บึกเลยนะ แห้งๆเลยครับทรงเจดีย์บางขุนพรหมกูเก่านะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ เปิด 15,000 นะครับราคาเปิดนะ ราคาจบอยู่ที่ FC นะครับผม นะครับทักมาต่อรองเอานะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ